สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันเป็นคลิปที่ สิบสอง แล้วนะคะ ของงวดวันที่ สอง มกราคม หกเก้า ใกล้จะถึงวันแล้วค่ะ เพื่อนๆมีเลขในใจกันบ้างหรือยังคะ ใครฝันดีฝันเด็ดอะไรก็นำมาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้นะคะ แอดขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านที่เล่าแบ่งปันกันในโลกออนไลน์ค่ะ เพื่อนๆรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์เลขด้วยนะคะ เราไปดูฝันที่หนึ่งของคลิปนี้กันค่ะ ฝันที่หนึ่งนี้เป็นฝันของพ่อไข่มุกค่ะ จากช่องเขยอีสานใต้นะคะ เป็นฝันโค้งสุดท้าย ฝันว่ากำลังเดินเล่นอยู่ แล้วก็มีคนมาเรียกชื่อ บอกว่าดักปลาเอาไว้ไม่ใช่หรอ ทำไมไม่มาเอา ผู้ฝันก็เลยเดินลงไปดูตรงที่เขาบอกว่าดักปลาไว้ค่ะ ไปเจอปลาเยอะมาก ในฝันก็จับใส่ถุงปุ๋ยจนเต็มเลยนะคะ เต็มแล้วก็ยังมีอยู่ จนคนที่ยืนดูอยู่พูดว่า ถ้าเอาไปไม่หมดก็ทิ้งเอาไว้ที่นี่ก่อน ผู้ฝันก็เลยขนเอาถุงปลานะคะ ไปใส่รถแล้วก็ขับออกไป รถมอเตอร์ไซค์ผู้ฝันที่ขนปลาก็คือทะเบียน สองสี่หก นะคะ ตัวผู้ฝันนั้นตีเลขเพิ่มคือ ห้าแปดศูนย์ สำหรับฝันแรกของพ่อไข่มุก ฝันได้เลข เจ็ดหนึ่งหก นะคะ เป็นเลขที่เห็นขึ้นในเสาบ้านญาตินะคะ บ้านเลขที่ญาติก็ หนึ่งเจ็ดห้า ฝันโค้งสุดท้ายนี้อาจจะหมายถึง หมายความว่าเลขของฝันแรกนั้นเข้าแล้วก็ได้ เพราะว่าฝันว่าได้ปลานะคะ หรือใครจะติดเลขทั้งสองฝันเอาไว้ด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าพ่อไข่มุกก็ฝันแม่นเหมือนกันนะคะ อย่าลืมเอาไปตัดสองตัวกันด้วยค่ะ ฝันที่สองนะคะ อีกคนที่ฝันได้ปลาก็คือพี่โทน ช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของพี่โทนเช่นกัน ซึ่งฝันแรกนั้นพี่โทนเขาได้เลขจากพระนะคะ ฝันว่าพระที่ศูนย์อพยพเนี่ยเขียนเลขให้ก็คือ หกสองศูนย์ กับ สี่หก ก็มีเลข หกสองสองหก นะคะ ที่ชนกันกับฝันของพ่อไข่มุก ล่าสุดนั้นพี่โทนเขาฝันว่าไปสูบน้ำออกจากสระแล้วก็จับปลาค่ะ จับได้ปลาช่อนเยอะมาก ขนมากองเอาไว้ที่บ้านเต็มไปหมด ขนปลามาบ้านอยู่ สองสาม รอบเลยค่ะ ขนจนเหนื่อย แล้วก็นั่งพัก แล้วก็สะดุ้งตื่นนะคะ บ้านเลขที่พี่โทนที่ขนปลามากองไว้ก็คือ หนึ่งเจ็ดสี่ ตัวพี่โทนตีเลขเพิ่ม สองห้าแปด ด้วยนะคะ ฝันที่สามค่ะ เป็นฝันของคุณยายช่องโชคดีชาแนลค่ะ คุณยายเขาฝันก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะไปออกหวยลาว ศูนย์สาม นั่นแหละค่ะ ฝันว่าผีตามาบอกเลขนะคะ ผีคุณตามาบอกเลขยาย บอกว่าเลขนี้จะมาลาวกับรัฐบาลนะ ซึ่งคุณยายเนี่ยฝันก่อนวันหวยลาวออก แล้วลาวก็ออกจริงๆ วันที่ออกศูนย์สามนั่นละค่ะ เลขที่ผีคุณตาบอกเต็มๆเลยก็คือสามห้าศูนย์นะคะ ตัวเดียว แต่ว่าต้องเอาไปตัดเล่นนะคะ เล่นสองตัว สามห้าสามศูนย์ หรือว่าห้าศูนย์นะคะ ตอนแรกเนี่ยตาเขาพูดว่าเลขลาวนะ สักพักก็พูดต่อค่ะว่ามันจะมารัฐบาลด้วย อย่าลืมนะสามห้า ตาเขาพูดย้ำก่อนที่จะไปค่ะ เพื่อนๆซื้อสามห้ากันแล้วก็อย่าลืมกันเลขแปดห้าเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่สี่ค่ะ ฝันเอ่อเป็นข้อมูลจากน้าจอยช่องนนทิยานะคะ ข้อมูลนี้ไม่ได้ฝันค่ะน้าจอยไม่ได้ฝัน แต่ว่าเห็นผีจริงๆ เป็นผีตาเทพญาติของน้าจอยเองค่ะ ตาเทพเนี่ยมาให้เห็นเป็นตัวเลยนะคะน้าจอยแกไม่กลัวผีอยู่แล้ว เห็นก็ตกใจนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หลับตา แล้วก็ลืมตามองใหม่อีกครั้งหนึ่งจากจุดที่เห็นน่ะนะคะ น้าจอยเขามองเห็นผีตาเทพเนี่ยนั่งอยู่บนต้นตาลค่ะ พอหลับตาแล้วลืมตาขึ้นมาใหม่ คราวนี้ผีตาเทพน่ะหายไปแล้ว เห็นแต่ตัวเลขตรงจุดที่แกนั่งนะคะ เลขที่เห็นเป็นสีแดงด้วย เลขหกแปดหนึ่งค่ะ ฝันที่ห้านะคะ พี่นางช่องเบานอง ฝันว่าได้ยินเสียงสตาร์ทรถนะคะ พอเดินมาดูกับเห็นจอมปลวกค่ะ ขึ้นบนหลังคารถลังใหญ่มาก ทะเบียนรถของพี่นางก็คือหกห้าสองแปดค่ะ ฝันที่หกนะคะ พี่น้อย แม่น้องพงช่องบ่าวแอมค่ะ ฝันเห็นพญานาคขึ้นมาจากน้ำ พญานาคแปลงกายเป็นคนแก่นะคะ ใส่ชุดขาวเดินมาหา แล้วก็เขียนเลขใส่มือลูกชายค่ะ เขียนเอาไว้สองชุดก็คือสองหกกับเจ็ดห้านะคะ ฝันที่เจ็ดค่ะ ฝันจากกลุ่มใน เฟซบุ๊ก เป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่ากลับไปบ้านยาย ขึ้นไปบนบ้านชั้นสอง หายายไม่เจอค่ะ เจอแต่แม่ แล้วแม่เนี่ยก็พาไปขับรถกระบะเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้า ในเรื่องจริงนั้นแม่และยายเสียไปแล้วนะคะ ยายเสียไปตอนอายุ แปดสิบห้า ปี แม่เสียตอนอายุ ห้าสิบสอง ปี บ้านเลขที่ยายคือ สองห้าทับเก้า ส่วนรถกระบะในฝันไม่รู้นะคะว่าเป็นรถใคร เพราะว่าที่บ้านไม่มีกระบะ ทะเบียนรถของผู้ฝันเองเป็นรถเก๋งนะคะ เลขทะเบียน เก้าศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ ฝันที่แปดนะคะ จากกลุ่มใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน ผู้หญิงฝันค่ะ เขาฝันว่าราชินีรัชกาลที่สิบ มาเก็บเห็ดที่บ้าน บ้านเลขที่ สามศูนย์ห้า นะคะ ผู้ฝันบอกว่าตัวเองเล่นลาวด้วยนะคะ ฝันที่เก้าค่ะ จากกลุ่มใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน ผู้หญิงฝันค่ะ เล่าว่าฝันดีมาก เมื่อคืนนะคะ ฝันถึงผู้หญิงคนนี้ทีไรเนี่ยถูกหวยทุกที ฝันว่าผู้หญิงคนนี้บอกหวยหกคู่นะคะ แต่ว่าวงกลมเอาไว้สองคู่ คู่ที่จะออก เขาวงเลขเอาไว้คือสองเก้ากับสองหกค่ะ ตัวผู้ฝันเองเขาเน้นลาวนะคะ ฝันที่สิบค่ะ ผู้หญิงฝันจาก เฟซบุ๊ก ฝันว่าไปยืนดูเขาออกรางวัล เห็นเลขก็คือหนึ่งหนึ่งห้ากับสองหกค่ะ ฝันที่สิบเอ็ดจาก เฟซบุ๊ก นะคะ เป็นผู้หญิงเล่าฝัน เล่าฝันของแฟนค่ะ ฝันในวันพระนะคะ ฝันว่ามีคนเนี่ยมาถอดเอาเครื่องยนต์ของรถออกหมดเลย จากนั้นก็เอาไฟจุดเผารถไหม้จนหมด ในฝันแฟนเสียใจหนักมาก ทะเบียนรถก็คือหกหนึ่งห้าหนึ่ง ตัวผู้ฝันอายุสี่สิบสองปี เกิดสองห้าสองหกค่ะ เพื่อนๆจับเลขกันดีๆนะคะ ทะเบียนหกหนึ่งห้าหนึ่ง งวดที่แล้วก็ฝันแบบนี้ละค่ะ เข้าสามตัวตรงๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัดเล่นสองตัวด้วย ทั้งหมดที่เล่ามาคือความฝันค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังด้วยค่ะ แอดขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่รับปีหกเก้าเลยค่ะ พบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ